ว่ามันไม่เหมือนกับภาษาในการสั่งกล้องนะครับมันจะมีคำบางคำนะครับที่ คนเขียนบทจะต้องรู้และทำความเข้าใจนะครับ ใช้ภาษาที่ตรงไปตรงมาไม่ซับซ้อนเกินนะครับสื่ออารมณ์ความรู้สึกแล้วก็กระตุ้นความสนใจของผู้ชมได้นะครับ การเขียนแบบพรรณนาโวหารอย่างเหมือนในในงานเขียน นิตยสารสิ่งพิมพ์หรือว่า เรื่องสั้นอะไรพวกนี้มันจะทำให้เยินเยอะนะครับมันใช้ได้แต่มันใช้ได้นิดเดียวไม่ไม่จำเป็นต้องใช้หมดไม่จำเป็นต้องใช้ทั้งประโยคเลยอะไรนะครับแล้วก็คำเชื่อมอะไรต่างๆเนี่ย ไปศึกษาตรงนี้เลยครับศึกษาด้วย พอฟังดูแล้วมันบอกโอ้โหแม่งยุ่งยากอะโคตรยากเลยเขียนบทแต่ก็นะครับบอกอ่าถ้าผมพูดอย่างเงี้ยมีคำเชื่อมอยู่คำว่าและอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างนะครับอ่าผมถ้าเกิดผมจะบรรยายสารคดีเรื่องหนึ่งแล้วผมใช้ จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่าถ้าเกิดใช้คำว่าและมาเชื่อมกันบ่อยๆมันจะฟังและน่ารำคาญแค่ไหนนะครับคำเชื่อมพวกนี้บ่อยๆใช้บ่อยๆมันจะทำให้เกิดความน่ารำคาญเมื่อฟังและชมนะครับ อ่าอย่างตัวยกตัวอย่างเช่นผมไป วัดวัดหนึ่ง ผมบอกว่า เอาละครับทุกๆคนครับและวันนี้นะครับผมได้มาถึงวัดตึ๊ดๆๆนี่แล้วครับและผมจะทำการศึกษาแล้วก็ทำทุกๆคนให้ทั่วทั้งวัดนะครับและอีกอย่างหนึ่งครับผมจะพาไปพูดคุยกับคนที่เกี่ยวข้องกับวัดแล้วก็จะพาไปดูสิ่งสำคัญของวัดและดูอันนี้ครับและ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  คือมันอยู่และหลายและนะครับคือการหาคำเชื่อมมันต้องหาที่มันไม่เหมือนกันบ้างนะครับอย่าใช้คำเดียวเพื่อเชื่อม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 ประโยคประโยคประโยคแต่ละจุดแต่ละจุดมากไปครับถ้ายังใช้อ่ะเดี๋ยววันนี้นะครับทุกๆคนครับผมจะพาทุกๆคนมาเที่ยวชมวัดนะครับ และก็ เราจะได้มารู้จักกับวัดวัดนี้นะครับว่า วัดนี้มีสิ่งสำคัญอะไร นอกจากนี้นะครับก็ยังมีสิ่งอื่นๆที่จะพาไปชมนะครับพาไปเรียนรู้พาไปได้เห็น แล้วก็พาไป ได้เจอนะครับอย่างนี้นะครับเนี่ยครับถ้าถ้าเราใช้คำว่าเราตัดคำอื่นแล้วก็จับออกด้วยครับผมใช้คำเชื่อมอะไรนะครับลองลองถอยหลังแล้วก็กรอกรอใช้คำโบราณมากถอยหลังแล้วก็กลับมาฟังอีกทีผมจะตัดคำว่าและออกไปแล้วผมจะใช้เชื่อมไปแต่ละจุดแต่ละจุด ผมใช้คำอะไรนะครับก็ฝึกเอาไว้ครับฝึกเอาไว้ว่า พยายามใช้คำเชื่อมให้ หลากหลายนะครับ อย่าใช้คำเชื่อมที่มันเป็นคำคำเดียวเชื่อมประโยค ไปเลยนะครับเอาละ เมื่อได้ ได้ ประเด็นและได้จุดแล้วว่าเราจะนำเสนออะไรนี้เข้ามาลงมือเขียนอะไรใช่ไหมครับนี่ การเขียนบทอย่างที่บอกครับมันคือกลยุทธ์ มันคือมิติของเนื้อเรื่องนั้นเลยนะครับว่าเขียนบท สารคดีเนี่ย มันจะใช้ศาสตร์ในเรื่องของมิติการนำเสนอที่มีชั้นเชิงเยอะทีเดียวนะครับ ในการเขียนบทรายการโทรทัศน์นะครับแต่ละประเภทมันก็จะไม่เหมือนกันถ้าเกิดเป็นสารคดีจะเป็นรายการข่าว ก็จะเปิดขึ้นมาเลยอาจจะเป็นจั่วหัวข่าวว่า วันนี้มีการพบขุมทองที่จังก็คือ who what where when why ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรยังไง ก็เอามาเขียนบท ในรายการวาไรตี้เนี่ย บท จะไม่ยากเลยจะง่ายเลยนะครับ อย่างผมเคยเธอตอนที่เป็นวาไรตี้ที่ ล่าสุดที่ทำก็คือกระบี่มือหนึ่งรายการกระบี่มือหนึ่ง ทางช่องเจ็ดนะครับที่ทีวีบูรพา ก็เขียนบทในเคสแต่ละเคสเนี่ย เคสหนึ่งเคสมันความยาวไม่เกินสิบนาที มากสุดนะครับเพราะว่ามันมีหลายเบรก นะครับมีหลายเบรก มันก็จะแบ่งว่าในเนื้อรายการประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งชั่วโมงเนี่ย มันจะเบรกนี้มันจะมีสิบนาทีอีกเบรกหนึ่งแปดนาทีห้านาทีเพื่อซอยเวลาให้เท่ากันก็ตีเป็นว่ามันประมาณสิบนาทีเนี่ยขึ้นมาของกระบี่มือหนึ่งมาเป็นรายการวาไรตี้ใช่ไหมครับโชว์ความสามารถขึ้นมาเนี่ยผมจะเปิดด้วยภาพ ควิกคัต ปุ๊บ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 ก่อนที่จะเข้าพิธีกรสนาม อะไรอย่างนี้นะครับ มิติของการเขียนบท พอเป็นงานสารคดีที่แบ่งภาพและเสียงใช่ไหมครับ ระบุภาพ ระบุเสียงก็คือบทบรรยายไปแล้วเนี่ย ที่บอกมาก็คือที่ผมบอกก็คือว่ามิติที่ผมพูดถึงมิติก็คือว่าระหว่าง ในการบรรยายของแต่ละช่วงเนี่ย ให้คนทำบทนะครับคิดไว้เสมอว่า เราจะเราตั้งงานเบื้องต้นของเรางานชิ้นเนี้ย เราจะใช้เวลาเท่าไหร่ นะครับอันนี้เรามีอยู่แล้วนะครับสมมติคลิปเนี้ย เราใช้เวลา หนึ่งชั่วโมง แล้วเราก็คนทำบทเนี่ยจะต้องมานั่งซอยเวลานะครับในหนึ่งชั่วโมงเราจะทำอะไรเปิดโป้งปั้งโป้งปั้งไล่ยาวมาเลย บทบรรยายยาวเลย จบ ก็ได้ แต่มันจะสนุกไหมนะครับต้องนึกดูด้วยว่า เปิดโป้งมา เข้าบทบรรยายเลยเข้าบทบรรยายแล้วก็ภาพมาเลยไล่ยาวชั่วโมงนั่งดูเนี่ย มันไม่มีอะไรมาเบรกอารมณ์เลยเขาเรียกว่ามิติอันนี้มันคือการเบรกอารมณ์ แล้วก็ให้โทนของเรื่อง mood and tone เนี่ยมันจะมายังไงนะครับ ในรายการโทรทัศน์มันจะแบ่งเป็นเบรกนะครับ ก็เบรกก็มีคือแต่ละช่วงก่อนที่จะเข้าโฆษณาคั่นด้วยโฆษณาแต่ละเบรกแต่ละเบรกมันจะมีเวลาเท่าไหร่เหมือนกันครับอันนี้ในการทำบทเราก็ต้องระบุไว้หน่อยนะครับว่าเราจะให้มัน จุดเนี้ยที่เราจะนำเสนอในครั้งแรกเนี่ยมันยาวไปเท่าไหร่ ห้านาที แล้วค่อยเบรกอารมณ์ด้วยอะไรแล้วถึงจะเปลี่ยนไป จุดอื่นที่เรา list เอาไว้นั่นเองนะครับ ทีนี้พอเราได้ตรงนี้มาเราก็ มาเขียนนะครับ ผมติดค้างตรงตรงภาษาใช่ไหมครับตรงภาษาของการเขียนบท วันนี้พูดไป เรื่อยเปื่อยมันก็จะเริ่มเลอะเทอะมันจะเริ่มไหลเขาต้องขออภัยนะครับอ่ะกลับมาตรงที่ภาษา ภาษาในการที่จะใช้เขียนบทนะครับที่อย่างที่บอกว่ามันไม่เหมือนกับภาษาในการสั่งกล้องนะครับมันจะมีคำบางคำนะครับที่ คนเขียนบทจะต้องรู้และทำความเข้าใจนะครับ อย่างเช่น อ่าอย่างที่หนึ่งก็คือ วี โอ ในตารางเขียนบทเนี่ย ด้านภาพ เอาครับด้านภาพก่อนนะ เอาเริ่มตรงที่ด้านภาพกรอบตรงภาพที่เราจะเขียน หนึ่งตรงภาพเนี่ยมันก็จะคือลักษณะภาพที่เราพอมีความรู้นะครับถ้าเราสามารถกำหนดได้ เราก็ลองกำหนดดูว่า มันให้ภาพเป็น แอล เอส long shot medium shot close up extreme close up ภาพมุมสูงมุมต่ำ จากโดรนจากอะไรพวกนี้อันนั้น มันจะมีศัพท์เทคนิคในการถ่ายเหมือนกันนะครับที่จะอยากได้ลักษณะภาพซึ่งเรา อาจจะไม่ต้องระบุอย่างที่ผมบอกนะครับก็คือ เราแค่ระบุว่าเราเป็นภาพอะไรที่อยากได้พอนะครับหรือเป็นไกด์พอเพื่อให้เราไปถ่ายเนี่ยเราจะได้ไม่ตกตรงที่เขาระบุว่าเป็นช่องภาพนี่คือให้ระบุไว้ว่ามันจะควรจะมีภาพอะไรเพื่อจะไม่ให้ตกภาพนะครับเวลาไปถ่ายแล้วเนี่ยกลับมาเนี่ยภาพที่เรา ถ่ายมามันจะได้ครบตามบทบรรยายนะครับเพราะฉะนั้นมีภาพอะไรที่ต้องใส่ในด้านนี้ ถ่าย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 มา มันจะได้รู้ว่าช่างภาพไปดูตามบทเอาไม่ต้องถ่ายอันนี้อันนี้อันนี้แล้วดูบทบรรยายไปครบ นะครับ ในด้านภาพเนี่ยไม่ไม่น่ากลัวในเรื่องของศัพท์การเขียนบทนะครับ ทีนี้มาดูทางด้านเสียง คือด้านบทบรรยายนะครับมันจะมีศัพท์อะไรที่ควรจะรู้บ้างครับ หลักๆอันที่หนึ่งก็คือ วี โอ V ทับ O ก็คือ voice over voice over ก็คือเสียงบรรยายนั่นเองนะครับที่ไม่เห็นหน้าคนพูดนะครับ ก็เป็นเสียงบรรยายก็เราจะมีใช้คำว่า วี โอ เพราะฉะนั้นเนี่ยในด้านของเสียงเนี่ยถ้า บล็อกเนี้ยมันจะเป็น ให้คนบรรยาย ให้คนพูดบรรยายเราก็ต้องเขียนว่า V ทับ O แล้วค่อยเข้าไปเขียนบทบรรยาย บรรยากาศยามเช้าที่ตำบลนี้มีอากาศอะไรเนี่ยค่อยๆเขียนบทบรรยายไปนะครับอันนี้คือสำหรับบทบรรยายแต่ถ้าเป็นเสียง โฆษก ส่วนบางคนก็ใช้คำว่าโฆษกนะให้ตรง วี โอ เนี่ย แต่ถ้าเกิดเป็นพิธีกรนี่ก็คือเขียนพิธีกรอะไรเขียน เอ็น เอ็ม ซี อะไรก็ได้นะครับเป็นเป็นพิธีกร ถ้าเป็นภาษาไทยเราไม่อยากใช้ V ทับ O ใช่ไหมก็เขียนคำว่าบรรยาย แล้วก็ คั่นไว้หน่อยให้มันคั่นระหว่างคำพูดส่วนตัวคนพิธีกรก็เขียนพิธีกร แล้วก็มีจุดมาร์กเอาไว้แล้วก็ค่อยบอกว่าพิธีกรควรจะพูดอะไรสวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้มาพบกับผมโน่นนี่นั่นอะไรเงี้ยก็ไล่ไปอ่ะก็จะเอาสักเวลาเท่าไหร่ก็คำนวณดูนะครับเพื่อให้เกิดความเหมาะสมนะครับ อันนี้ก็คือ หลักๆสองอย่างนะครับ พอเขียนไปแล้วเนี่ย มันก็จะมี เบรก นะครับเบรก ถ้าเราต้องการจะให้รายการของเราเนี่ยมีเป็นเบรกใช่ไหมครับ จะให้เป็นเบรกแบบไหนอ่ะ คือ เบรกในงานโทรทัศน์ที่เขาฉายอยู่ทุกวันเบรกนั่นคือการหยุด ของช่วงที่เขานำเสนอเพื่อจะเข้าสปอตโฆษณานะครับ อันนั้นก็จะมีระบุไว้ใน script เลยว่า มาถึงตรงนี้ break for spot หยุดเพื่อสำหรับยิงโฆษณา แล้วก็จะกลับเข้ามารายการอีกนะครับถ้าเกิดเราต้องการให้ รายการของเราเนี่ยมันมีเบรก โฆษณาด้วยก็เบรกไปแต่เราก็ต้องรู้ว่าบล็อกที่เราจะให้ถึงเบรกเนี่ยเรากำหนดไว้ห้านาทีแปดนาทีหรือสิบนาทีแล้วค่อยเบรกขั้นอะไรประมาณนั้นนะครับแต่ถ้าเราไม่อยากนั้นก็คือเราก็เบรกด้วยตัวเราเองก็ได้ก็ไม่เป็นไรถ้าเราไม่มีโฆษณาเพราะว่าใน YouTube เนี่ยมันดูแล้วมันไม่ต้องมีโฆษณามันไหลยาวได้เพียงแต่เราจะเบรกอารมณ์ของคนดูเราจะต้องคั่นเอาเท่านั้นครับ ไล่ขึ้นมาเป็นบทบรรยายยาวมาถึงปุ๊บ จะเปลี่ยนไปอีกที่หนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วเนี่ย เราจะต้องคั่นด้วยอะไรคั่นด้วยเสียงดนตรี ประกอบ ก็คือเราก็ใช้เลยดนตรีประกอบนะครับถ้าเกิดเป็น เอ่อ เป็นศัพท์สากลเขาก็เลย sound fade in sound fade out ก็คือ sound เพลงเข้ามา เพลงออกไป sound under แล้วก็มี sound under sound under นี่จะ ไปถูกระบุไว้ในช่องท้ายนะครับ ให้มีเขียนว่า sound under นี่ก็คือให้มีเสียงเพลงคลอกับบทบรรยายไปด้วยนะครับคลอเบาๆเบาๆให้มันอยู่ใต้คำนั่นเองให้จูปู ปูไม่ไม่กลบเสียงบรรยายปูเบาๆ คลอเบาๆไป ถ้าเราจะใช้เป็นอันนี้เป็นมันเหมือนเป็นเทคนิค เป็นสิ่งพิเศษที่เราอยากให้มีใน script เราก็จะอยู่ในช่องท้าย นะครับ เยอะนะครับในเรื่องของการเขียนบทสารคดีนะครับ ที่ผมพูดมาวันนี้ก็พูดมาในตอนนี้นี่ก็ซัดเข้าไปหลายนาทีจะชั่วโมงได้แล้วมั้ง <laughs> เอาละครับใน part แรกของการเขียนบทสารคดีนะครับ part แรกคราวนี้ผมขอหยุดไว้ที่ตรงนี้ก่อนเดี๋ยวใน part ต่อไปจะมาพูดถึง คำ คำที่คนเขียนบทสารคดีหรือเขียนบทต้องรู้ว่าจะมีคำอะไรบ้างมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อนผมก็จะขอยกย่อไปเป็น part สองแล้วกันในเรื่องของการเขียนบทนะครับก็กับผมนายอ้อนหัวใจดินครั้งนี้ก็ ขอจบกับ part แรกในการเขียนบทสารคดีเดี๋ยวจะมี part สองในเรื่องของภาษาที่ใช้คำที่ใช้เขียนบทสารคดีมีอะไรบ้างที่คนเขียนบทจะต้องรู้นะครับแล้วก็นำไปเขียนนะครับเอาละครับสำหรับครั้งนี้ก็ยืดเยื้อมายาวแล้วครับขอบคุณที่ดูมาจนจบนะครับกับผมนายอ้อนหัวใจดินและรายการพลทอล์กนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ฝาก รบกวนกด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ แล้วถ้าไม่เหลือบากกว่าแรงฝากแชร์กันด้วยแล้วกันนะครับ ความรู้เล็กๆน้อยๆการแนะแนวทางเล็กๆน้อยๆจากผมนะครับโดยเอาประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังก็ถ้าเป็นประโยชน์เห็นว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากแชร์กันด้วยนะครับเอาครับเดี๋ยวเจอกัน part สอง part ที่สองนะครับในเรื่องของงานเขียนบทสารคดีนะครับ ครั้งนี้ ขอให้ทุกคนมีความสุข ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับอยู่ด้วยการใช้สติในในการดำเนินชีวิต ทุกๆอย่างนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน part สองครับ part นี้ไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ